สวัสดีทุกคน เธอฉันจะมาอัปเดตให้ฟัง ฉันได้งานแล้วนะ นี่ฉันอัดเป็นรอบ2เธอเชื่อไหม รอบแรกฉันอัดแล้วฉันนั่งฟังต่อฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องว่ะ มันดูแบบลนๆไงไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆเล่านะ อะไรเงี้ย พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็คือ ฉัน ได้งานแล้วนะ แต่จริงๆแล้วคือเกือบไม่ได้นะเธอ ด้วยความที่แบบเข้าใจคลาดเคลื่อนกันกับมานี มานีก็คือฉันขอเรียกเขาว่ามารินีแล้วกัน มันเพราะกว่าเนาะ มันดูแบบไหลลื่นกับปากฉันดิ ก็คือว่า ตอนแรกอะฉันเข้าใจบอกมารินีว่าเฮ้ยฉันโอเคแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าเจ้านายมารินีกับเจ้านายฉันคือคนเดียวกันนะอ่ะฉันอธิบายอย่างนี้ ฉันไม่ได้ขึ้นตรงกับทางโรงเรียนอนุบาลเว้ยฉันอะขึ้นตรงกับทาง โรงครัวห้องอาหารเหรอ เขาเป็นบริษัทอาหารฉันเรียกอย่างนี้ดีกว่าบริษัทอาหาร บริษัทที่เขา ทำอาหารเนี่ยนะเขาทำอาหารแล้วเขามีดีลกับโรงเรียนอนุบาลหรือว่าโรงเรียนทั่วไปอยู่เงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ15 16 17 20โรงเรียนอะไรก็ว่าไปเลยเนี่ย แล้วทีนี้แต่ละโรงเรียนที่เขาดีลไว้เขาก็จะส่งพนักงานไปเพื่อดูแลอาหารของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ จัดอาหารให้กับเด็ก อีกคนนั้นก็คือฉันใช่ไหมทีนี้ ฉันก็บอกมารินีไปว่าโอเคฉันโอเคแล้วฉันก็เข้าใจว่าเขาเนี่ยจะ โทรมานัดเพื่อไปทำสัญญาโอ้คิดไปเนาะใจ ความกระเหลี่ยงมากเลย anyway ฉันไปทดลองงานมาวันพฤหัสใช่ไหมวันศุกร์ก็เงียบไปเว้ย แล้ว ทาง HR ของบริษัทอาหารเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาก็คงคิดว่าฉันไม่เอาไงฉันคงไม่เอาฉันคงไม่เอาอะไรอย่างงี้ แล้วทีนี้พอมาวันเสาร์ใช่ไหมอยู่ๆฉันนั่งๆแล้วฉันก็คิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเอาใหม่สิเอาใหม่จูนใหม่ เราไปร้องของานเขา มันมีเหตุผลอะไรวะที่เขาจะมาโทรหาเราวะ เลยบอกพี่มากสามีนะว่าถ้างั้นเดี๋ยววันจันทร์นะเราโทรไปหาเขาดีกว่าว่าเราอะเฮ้ยโอเคนะ เธอพอตัดมาวันจันทร์นะ ยังไม่ทันที่เราอะจะโทรหาเขาเลยอะครูใหญ่ที่โรงเรียนอนุบาลอะโทรมาหาฉันเว้ยแล้วก็บอกว่า นี่ เธอยังสนใจที่จะทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ย ฉันบอกเอาสนใจสิก็ตกลงกันแล้วนี่ว่าเดี๋ยวเข้าไปทำตอนช่วงกุมภาเนี่ยรอเซ็นสัญญาอยู่ว่าเขาจะแบบ สะดวกให้เข้าไปที่บริษัทฉันเข้าใจว่าฉันต้องเข้าไปที่บริษัท ไอ้บริษัทอาหารเนี่ย คือบริษัทอาหารกับเมืองที่ฉันอยู่อะนะไม่ได้ใกล้กันนะก็คือแบบ ขับรถไปสักประมาณนึงเหมือนกันแหละไม่ได้ไกลมากแต่ว่าไม่ใกล้ ทีนี้ครูใหญ่บอกว่าไม่นะวันนี้ นี่คือวันจันทร์นะ วันนี้มีคนเข้ามาฝึกงานอีกคนนึงเอ้ามีคนเข้ามาฝึกงานกลายเป็นฉันแบบ เป็นตัวเลือกซะงั้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ครูใหญ่บอกว่าเขาฉันฟังน้ำเสียงฟังนู่นเนี่ยนะเขาคงอยากได้ฉันแหละเพราะว่าไม่งั้นเขาจะโทรมาทำไมใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ให้ฉันนะโทรไป โทรไปหาHR ทางบริษัทอาหารอ่ะ ฉันวางโทรศัพท์เสร็จฉันก็โทรใช่ป่ะทาง HR บอกว่า อ๋อตอนแรกนึกว่าไม่สนใจเพราะว่าไม่เห็นแบบมีตอบรับอือออะไรไงก็เลยแบบ มีอีกคนนึงที่เขาโทรเข้ามาว่าเขาก็สนใจงานเหมือนกันเขาก็เลยขอเข้ามาฝึกงานเขาก็เลย มาทดลองงานเมื่อวันเป็นวันจันทร์ก็คือวันเนี้ยวันเนี้ยที่คุยอยู่กันเนี้ยก็คือวันจันทร์ใช่ไหม ไม่ใช่วันที่อัดวิดีโอนะ <laughs> คือวันที่ครูใหญ่ก็โทรมาหาฉันอะคือวันจันทร์ ทีนี้อ่ะเขาเลยบอกว่า เดี๋ยวเขาจะรอฟังผล จากมารินีอีกทีนึงเพราะว่ามารินีก็ต้องเป็นคนให้คะแนนใช่ไหมว่ามารินีอยากได้ใครอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เขากำลัง train งานคนใหม่นั้นอยู่ด้วย อ่ะทีนี้พอรอตอนเย็นปุ๊บ ทาง HR ของบริษัทอาหารนะ อ่ะได้ผลตอบรับจากมารินีแล้วมารินีบอกว่ามารินีเลือกฉันครูใหญ่ก็บอกครูใหญ่เลือกฉันอ่ะเพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็คือวันอังคารใช่ไหมให้เข้าไปรับสัญญานะสัญญาว่าจ้างนู่นนี่นี่นี่นั่นฉันก็เข้าไปรับสัญญาปุ๊บมากรอกปุ๊บปั๊บ กรอกเสร็จใช่ไหมเขาบอกว่า อ่ะโอเคก็คือได้งานแล้วเดี๋ยวฉันมาเล่าเนื้อหาของสัญญานิดนึงนะก็คือ อ่ะทีนี้เขาก็ได้งานแล้วนะโดยเนื้อหางานมันไม่ได้มีอะไรนะไอตัวสัญญาก็คือว่าทำงานวันละ3ชั่วโมง 9:30 ถึงเที่ยงครึ่งหรือว่าจะเข้า 10 โมงจนถึงบ่ายโมงก็ได้นะ แล้วก็ มียูนิฟอร์มให้ตัดเล็บให้สะอาดอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้แบบ ถูกสุขลักษณะอนามัยอะไรเงี้ยเหมือนที่อยู่บ้านพักคนชราอะไรฉันก็แต่จริงๆต่อให้เขาไม่บอกให้ตัดเล็บนะฉันก็ตัดอยู่แล้วนะฉันเป็นคนแบบไว้เล็บยาวมากไม่ได้ไงมันจะแบบ มันรำคาญอะเล็บนิ่มด้วย แล้วทีนี้ ก็มีสวัสดิการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะปลีกย่อยลาพักร้อนได้ ปีละ20วันใช่ไหมปีละ20วัน20วันนี่คือไม่รวมเสาร์อาทิตย์ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะก็คือแบบเบสิกทั่วไป รายได้ฉันได้ชั่วโมงละ 12.84 12.84 นะ 12.84 ยูโรต่อชั่วโมง <coughs> แล้วก็ ถ้าคิดเป็นวันฉันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 38 จุด <laughs> 38.8 จุดอะไรประมาณนี้นะไปกดเอาเอง38กว่า ประมาณตีเป็นเงินไทยสักประมาณเท่าไหร่ 1,400 1,500 หรอโอ้ต่อวันอะไรเงี้ยนะ ก็โอเคนะไม่ได้ซีเรียสกับตัวเงินอะไรมากมายขนาดนั้นฉันโอเคนะอันนี้คือเรทค่าแรงขั้นต่ำนี่มันมืดแล้วเหรอข้างนอก เรทค่าแรงขั้นต่ำของรัฐที่ฉันอยู่นะโอเคฉันโอเคไม่เป็นไรตัวเงินก็ไม่ได้แบบ อะไรแบบซีเรียสมาก แล้วก็พร้อมเริ่มงานทีนี้เรื่องด้วยว่าวัน เนี่ยวันที่ผ่านมาเนี่ยนะ หลังจากเข้าไปรับเอกสารอะไรแล้วเนี่ยก็ว่างไงฉันก็เลยเข้าไปดูมารินีเขาทำงานเมื่อวัน พุธพฤหัสเออพุธพฤหัสก็ไปเข้าไปดูแบบ จะได้กะเวลาถูกไงเธอแบบ scope งานมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ อย่างเช่นว่า ฉันเข้าไปถึงใช่ไหมตอนช่วงประมาณ9:30เนี่ย ฉันก็เอาถ้วยจานชามของเด็กที่กินจากเมื่อวันก่อนใช่ไหม เมื่อวันก่อนเป็นช่วงแบบช่วงอาหารว่างช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งเนี่ยเด็กเขาจะกินอาหารว่างซึ่งฉันไม่อยู่แล้วใช่ไหมฉันกลับบ้านไปแล้ว เอาถ้วยจานชามเนี่ย กับบวกกับอาหารเช้าที่เด็กกินตอนเช้าสักประมาณ7 โมงกว่าเนี่ยเด็กเขาจะมีอาหารเช้าใช่ไหม7 โมง7 โมงครึ่งไม่แน่ใจ ถ้วยจานชามตรงนี้เอาล้างล้างให้สะอาดล้างแล้วก็เอาเตรียมไว้เพื่อที่จะ มาเป็นอาหารกลางวันใช่ไหม เอาถ้วยจานชามเตรียมไว้สำหรับอาหารกลางวัน แล้วก็ อาหารของบริษัทที่เขามาส่งอ่ะเขาจะมาส่งประมาณช่วงสัก10:30 10:30ปุ๊บ ฉันก็เอาอาหารเนี่ยมาแยกเป็นตามกลุ่มที่นี่มี3กลุ่มใช่ไหมที่อนุบาลที่ฉันอยู่ก็แยกไว้เป็น3กลุ่มปุ๊บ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  แล้วก็เอาไปส่งตามห้องแล้วครูพี่เลี้ยงเขาก็จัดการเองพอเสร็จปุ๊บเด็กกินเสร็จ เราก็เอาถ้วยจานชามมาเนี่ยมาล้างแล้วก็เก็บ แค่นั้นเสร็จจบ scope งานก็คือ โดย main หลักเราก็คืออยู่แต่ในครัวนั่นแหละก็ทำให้ ห้องให้มันแบบสะอาดนู่นนี่นั่นถ้วยจานชามผ้าขี้ลงผ้าขี้ริ้วอะไรเงี้ยทำให้มันแบบเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ยแหละ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเราจะออกไปแบบเจ้าแจ๊เธอดูเขาตื่นเต้นกับคนไทยมากเลยนะจะมีครูพี่เลี้ยงอยู่คนหนึ่งอ่ะเขาเพิ่งแบบว่าไป holiday ที่เมืองไทยกลับมาแล้วก็แบบอุ้ยฉันดีใจมากเลยที่เธอแบบได้มาทำงานฉันดีใจนะบอกว่าอุ้ยฉันชอบเมืองไทยมากนู่นนี่แบบตาเป็นประกายวิ่ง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 แบบ เธอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิเมืองไทยเป็นยังไงเนี่ยฉันแบบปีนี้ฉันจะไปอีกนะอะไรอย่างงู้นนี่งั้น คือเขาไปทางใต้มาไงแล้วฉันก็บอกเขาว่าเอ้ย ไป เชียงใหม่มายังอะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคโอเค ดีใจอ่ะเธอดีใจที่ได้งานขอบคุณนะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปฉันแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะแบบมาอัปเดตว่างานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสนุกไหมถ้าไม่เบื่อก็ เข้ามากดดูกันด้วยนะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย